สั่งปิดอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารพื้นที่ช่องบกเจ้าหน้าที่แจ้งชัดเตรียมประกาศพื้นที่สีแดง เข้าสู่วันที่สองแล้วค่ะหลังจากที่ทหารไทยและเขมรเผชิญหน้ากันที่ช่องบกมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งรายซึ่งบริเวณพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตที่ยังไม่ได้มีการแบ่งเขตแดนอย่างเป็นทางการระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายมีการอ้างสิทธิทับซ้อนต่อมาทางกองทัพบกออกหนังสือแถลงการผลการเจรจาระหว่างผบ.ทบ.ไทยและผบ.ทบ.กัมพูชาลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนกรณีการปะทะช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีการแถลงผลการเจรจาทั้งหมด สี่ ข้อโดยประการสำคัญเลยก็คือผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายจะกำกับดูแลกำลังพลให้อยู่ภายใต้กรอบการเจรจาอย่างเคร่งครัดล่าสุดค่ะก็มีรายงานความเคลื่อนไหวบริเวณพ้นที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นด่านพรมแดนที่สำคัญของไทยและกัมพูชาเป็นสถานที่ตั้งของปราสาทพระวิหารซึ่งปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ของประเทศกัมพูชาโดยบรรยากาศโดยรอบขณะนี้นะคะก็พบว่าเจ้าหน้าที่อุทยานไม่อนุญาตให้ขึ้นไปยังที่ทำการอุทยานและไม่อนุญาตให้มีการบันทึกภาพให้เหตุผลว่าเจ้าหน้าที่ทหารสั่งปิดอุทยานเป็นการชั่วคราวจากเหตุปะทะกันที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนโดยพื้นที่รอบอุทยานเช่นผาหมออีแดงไปจนถึงบริเวณเส้นทางที่เชื่อมต่อไปถึงปราสาทพระวิหารเป็นพื้นที่สีแดงเสี่ยงต่อการปะทะจึงไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกขึ้นไปยังด้านบนของผาหมออีแดงเจ้าหน้าที่อุทยานค่ะให้ข้อมูลว่าด้านบนมีทหารวางกำลังไว้อย่างหนาแน่นรวมไปถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆโดยเจ้าหน้าที่มีการประเมินสถานการณ์รายวันอย่างไรก็ตามคาดว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น่าจะยืดเยื้อคาดว่าอีกไม่กี่วันน่าจะเปิดอุทยานให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านขึ้นไปได้ตามปกติส่วนในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะนายอำเภอมีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดหลุมหลบภัยไว้เตรียมพร้อมซึ่งด้านบนของหลุมหลบภัยมีกระสอบทรายวางทับไว้หลายชั้นโครงสร้างของหลุมหลบภัยเป็นคอนกรีตมีทางเข้าออกสองด้านจุคนได้ประมาณ ยี่สิบ คนชาวบ้านบอกว่านับตั้งแต่มีเหตุปะทะกันที่สถานการณ์เขาพระวิหารเมื่อประมาณ สิบ ปีก่อนก็แทบไม่ได้ใช้หลุมหลบภัยเลยและเชื่อว่าความขัดแย้งครั้งนี้คงไม่ต้องใช้หลุมหลบภัยเพราะสถานการณ์ไม่มีความรุนแรงใดๆไม่เหมือนเหตุการณ์ที่เขาพระวิหารเมื่อ สิบ ปีก่อนส่วนบริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจุดปะทะกันระหว่างทหารไทยและกัมพูชาเมื่อสองวันก่อนเมื่อไปถึงบริเวณหน้าทางเข้าจะพบว่ามีฐานปฏิบัติการของทหารตั้งอยู่โดยทหารไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกขึ้นไปด้านบนให้เหตุผลว่ายังเป็นพื้นที่สีแดงและเสี่ยงต่อการปะทะ เจ้าหน้าที่ทหารวางกำลังไว้อย่างหนาแน่น บุคคลภายนอกไม่สมควรขึ้นไป โดยจุดที่ปะทะอยู่ห่างจากฐานปฏิบัติการด่านตรวจประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร สำหรับด่านพรมแดนช่องบกอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย อำเภอน้ำยืน ลักษณะเป็นป่าเขาสูงชัน จุดที่ปะทะอยู่ในป่าลึก หากสถานการณ์ปกติด่านพรมแดนดังกล่าวเป็นช่องทางธรรมชาติที่ชาวบ้านของทั้งสองประเทศ มักจะเข้าไปหาของป่า ไม่ใช่เป็นด่านเข้าออกถาวรชาวบ้านที่อยู่แถวช่องบกให้ข้อมูลว่าทหารปิดทางขึ้นช่องบกทันทีหลังมีเหตุปะทะเมื่อวันก่อน แม้แต่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก็ไม่สามารถขึ้นไปได้ บางคนมีสวนอยู่ด้านบนก็ไม่สามารถขึ้นไปดูสวนของตนเองได้ โดยทหารขอความร่วมมือและชี้แจงว่ายังเป็นพื้นที่อันตราย โดยเฉพาะในเวลากลางคืนและเช้ามืด แต่คาดว่าสถานการณ์คงไม่รุนแรงมากไปกว่านี้ค่ะ